weekly Message นะคะ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด สอง กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กับกองที่สอง เลือกจาก หลังไพ่ที่รู้สึกว่ามัน pop up อ่ะ มันดึงดูดสายตามากที่สุดได้เลยนะคะ ก็ การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานรวมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย มัน เอ้ย ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่สบายใจจังเลย ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ดูเป็นแบบเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจ กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่นะคะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งกันก่อนนะคะ มาดูนะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ก็ภาพก็ค่อนข้างที่จะนะคะ อ่า เออ ถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเหมือนกับว่า เป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องลดในเรื่องของอารมณ์ โกรธอะ เออ ต้องเหมือนกับว่ารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคือจริงๆอะในเรื่องของ ชีวิตเนาะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อารมณ์กับร่างกายเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกัน มันจะสัมพันธ์กันเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรากินอาหารดีๆ แบบดูแลตัวเองให้มันดีๆอ่ะ เหมือนกับมันจะภายในสู่ภายนอกอะค่ะ แล้วมันก็จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ย เอ้ย มันเฟรชอะ มันรู้สึกว่ามันดีจังเลย รู้สึกแฮปปี้จังเลย รู้สึกว่า เออ ดีแฮะ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย อย่างเช่นแบบ เออ บางครั้งเราท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ากินอาหารไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่สบายตัว มันก็ไม่สบาย ตัว แล้วอยู่ๆก็โมโห ก็หงุดหงิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ไพ่ขึ้นมาเตือนเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ การพูดอะไรบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้คำพูดเนี่ย มันกลายเป็นแบบนายเราได้ บางครั้งมันจะติดกับกับคำพูดของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะพูดอะไรอาจจะต้องคิดนิดนึงนะคะ อย่า อย่าพูดเพราะว่าโกรธ อย่าพูดเพราะว่าโมโห อย่าพูด อย่าใช้คำพูด เพราะว่าอารมณ์โกรธอะไรประมาณนี้นะคะ เออ จะเข้าใจตรงกันไหมนะ อืม นะคะ อันนี้สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ มาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่านะคะ บางครั้งเนี่ย ในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมัน ทำไมมัน มัน รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย ทำไมมัน มันแย่อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่า สัปดาห์นี้ ทำไมเจอแต่ปัญหา ทำไม ทำไมอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมแบบ คือบางคนอาจจะเป็นประมาณว่า ทำไมวันนี้ซวยจังวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณอ่ะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดบางครั้งคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่ออะไรอ่ะ ก็จะเชื่อ เชื่อ เชื่อแบบ สุดๆอะค่ะ เชื่อแบบ โอ้โห สนิทใจ ถ้าคุณได้เปลี่ยนเนาะ ความคิด เปลี่ยนความเชื่อ มองแต่มุมดีๆนะคะ คือเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีทั้งมุม แย่แล้วก็มุมดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีหลายๆมุม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่า ถ้าเรามองในมุมลบแล้วเนี่ย แล้วมันทำให้เราแบบ เอ้ย แบบ แย่อะ มันทำให้รู้สึกไม่โอเค มัน มันแย่ไปหมดเลย ก็ลองเปลี่ยนสิคะ เปลี่ยนมามองในมุมอะไรที่มันแบบเป็นมุมดีๆขึ้นมาบ้าง คือทุกเรื่องอะ ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอะ มันจะมีทั้งสองแง่อยู่แล้ว มันจะมีหลายๆมุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลองเปลี่ยนเนาะ มามองมุมอื่นบ้าง เปลี่ยนแบบไปมองหลายๆมุมบ้าง ก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราแฮปปี้กับที่เรายืนอะ มันมีความสุขอะค่ะ มัน มันโอเคมากขึ้น มันแฮปปี้กับตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย move on ต่อไปได้ มันจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการก้าวต่อไปได้นะคะ